สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นปันปรือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ ร่องมรสุมค่ะพาดผ่านภาคอ่าเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก้าวสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ มาดูภาพถ่ายดาวเทียมชนิดไออาร์ค่ะภาคใต้มีเมฆมากค่ะ มาดูเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ และก็มีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็ชุมพรค่ะ มาดูเรดาร์สทิงพระค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองค่ะ บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและก็อ่าวไทยตอนล่างค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สามสิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสองจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี และก็ท่าอากาศยานนครศรีจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูรายงานฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเลขว่าค่ะ จนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดได้ ยี่สิบจุดเก้า มิลลิเมตรค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ วันนี้ภาคใต้มีอ่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ค่ะ และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงค่ะ มาดูกันเป็นรายจังหวัดค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะอ่าบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงลงอ่าลงมาถึงจังหวัดนราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ แต่ว่าบริเวณจังหวัดประจวบชุมพร สุราษฎร์ธานี และกาญจนครค่ะ จะมีฝนหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะอ่าวไทยตอนบนค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปค่ะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาค่ะ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือค่ะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศ เจ็ด วันข้างหน้าค่ะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สอง พันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน และก็ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ วันที่ สิบเจ็ด จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และก็มีฝนหนักบางแห่งค่ะ ส่วนวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาค่ะ จะมีฝนลดลงค่ะ อยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องวิดีโอนี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน